เคล็ดลับดีๆของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะที่หลายๆท่านรู้แต่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้บ้านเราเป็นอะไรที่ร้อนมากทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหงื่อไหลไคลย้อยกันแล้วนะคะหรือว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยเวลาเราเดินผ่านแดดนิดเดียวเองนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งหรือผิวบอบบางนะคะก็จะมีรู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยแสบร้อนหรือบางคนเนี่ยเป็นผื่นแดงขึ้นมาเลย แม้กระทั่งตามแขนของเรานะคะถ้าหากว่าเราไม่ได้สวมเสื้อแขนยาวตอนเดินผ่านแดดเนี่ยค่ะก็บางคนบางท่านเนี่ยก็จะผิวแดงเลยพินคนหนึ่งนะคะที่เป็นแบบนั้นก็คือหน้านี่จะแดงแล้วก็แขนนี่ก็คือจะแดงขึ้นมาหมดเลยเพราะว่าเป็นคนผิวบาง วันนี้พินก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะมาแนะนำซึ่งตัวพินเองก็ใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะซึ่งก็เห็นผลกับตัวเองสำหรับคนที่เป็นคนผิวแห้งและผิวบางนะคะเคล็ดลับที่ว่านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะใช้อยู่แค่สองตัวด้วยกันก็คืออ่าพินใช้เจลว่านหางจระเข้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าที่บ้านไม่มีว่านหางจระเข้แบบต้นนะคะเราก็ไปซื้อแบบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเนื่องจากว่าพินใช้ทาหน้าด้วยนะคะก็เลยใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งเป็นที่ทราบนะคะว่าว่านหางจระเข้คุณสมบัติของเขาก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองหรือว่าลดการแสบร้อนหลังจากที่เราไปโดนแสงแดดมานะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้เสริมฤทธิ์กันนะคะพินก็ใช้น้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอกตัวนี้นะคะคุณสมบัติของเขาก็คือว่าช่วยขจัดสิ่งสกปรกและสารพิษที่สะสมในร่างกายของเรานะคะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะนอกจากนั้นนะคะในน้ำมันมะกอกก็ยังมี สารต้านอนุมูลอิสระวิตามินอ ีที่ช่วยชะลอริ้วรอยแห่งวัยของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็น น้ำมันที่สามารถซึมเข้าผิวของเราได้อย่างรวดเร็วนะคะไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะนะคะวิธีการทำนะคะก็คือใช้ว่านเจลว่านหางจระเข้เนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำมันมะกอกเนี่ยหนึ่งช้อนชาผสมเข้าด้วยกันนะคะแล้วจากนั้นก็เอามาทาได้เลยส่วนตัวของพินนะคะพินจะชอบใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนทุกคืนเลยก็คือหลังจากที่พินลงครีม ตามปกติที่ใช้อยู่แล้วนั่นก็คือ อไม่ว่าจะเป็นน้ำตบที่ปรับสมดุลผิวไม่ว่าจะเป็นเซรั่มที่ ลดเม็ดสีเมลานินนะคะแล้วก็ตามด้วย booster หรือว่าครีมพื้นฐานผิวที่ทุกคนควรจะบำรุงนะคะเพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวจากนั้นพินก็จะใช้ไอ้ส่วนผสมของสองตัวเนี่ยค่ะบกทับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็นอนพอตื่นเช้าขึ้นมานะคะคุณจะไม่รู้สึกถึงอาการแสบหรือว่าเจ็บใบหน้าจากการที่คุณไปเดินผ่านแดดหรือว่าโดนแดดมาเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะลองใช้ดูนะคะถ้าหากว่าใครที่เป็นผิวมันอาจจะลองใช้น้ำมันมะกอกนิดนึงดูก่อนถ้าหากว่ายังรู้สึกว่ามันไปทำให้หน้าตัวเองมันขึ้นก็อาจจะใช้แค่เจลว่านหางจระเข้อย่างเดียวก็ได้นะคะลองไปใช้ดูนะคะเพื่อผิวที่ชุ่มชื้นและกระจ่างใสของคุณค่ะขอบคุณค่ะ